อัปเดตในวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้จะมีฝนเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้า เกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่งบริเวณภาคเหนือและภาคใต้ สภาพอากาศของประเทศไทยในวันนี้ยังคงมีอากาศเย็นจนถึงหนาว โดยเฉพาะตอนบนของไทย จับตาในช่วงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมเป็นต้นไปจะมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำและพายุทั้งบริเวณทะเลจีนใต้และทะเลอันดามัน แนวโน้มสภาพอากาศจะเป็นเช่นไรติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง แจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาด คลิปดีๆ จากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศ กราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิป วันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง แลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
ลักษณะอากาศของประเทศไทยในวันนี้ตอนบนของไทยจะมีฝนฟ้าคะนองเนื่องจากมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกและลมตะวันออกเฉียงเหนือพร้อมกับมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมซึ่งมีแนวปะทะอากาศเกิดขึ้นที่บริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนช่วงเช้าอาจมีฝนเล็กน้อยส่วนภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางแห่งจากทิศทางของลมค่อนข้างแปรปรวนบริเวณภาคใต้มีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้าปกคลุมบริเวณภาคใต้สำหรับตอนบนของไทยได้รับอิทธิพลจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในวันนี้ที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีอากาศเย็นจนถึงหนาวและมีฝนฟ้าคะนองที่ภาคเหนือได้ ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนที่มีกำลังปานกลางยังคงแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยในวันนี้วันที่ สิบแปด ธันวาคมวันที่ สิบเก้า ธันวาคมมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนจะเริ่มอ่อนกำลังลงแต่ยังคงมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกพัดลงมาปกคลุมประเทศไทยช่วงนี้ฝนจะลดลงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมเป็นต้นไปจะเริ่มมีมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมอีกระลอกอากาศจะเย็นลง ลักษณะอากาศทั่วไปในแต่ละภาควันนี้บริเวณภาคเหนือจะมีอากาศเย็นในช่วงเช้ามีโอกาสเกิดฝนในเช้าวันนี้ประมาณร้อยละยี่สิบของพื้นที่คาดว่าจะมีฝนที่เชียงใหม่เชียงรายลำปางพะเยาและจังหวัดน่านอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสบนยอดดอยอากาศหนาวจนถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ หกถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของภาคอากาศเย็นจนถึงหนาวในช่วงเช้าๆค่ะอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าประมาณ สิบสี่ถึงสิบแปด องศาเซลเซียสสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสตอนล่างของภาคอากาศเย็นในช่วงเช้าและอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศต่างกันทั้งตอนบนและตอนล่างของภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ บนยอดภูอากาศเย็นจนถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบถึงสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง อากาศเย็นในช่วงเช้า อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก อากาศเย็นในช่วงเช้า อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่ โดยมีฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่จังหวัดปัตตานียะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมามีลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่ คาดว่าจะมีฝนที่กระบี่ตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส และสูงสุดประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นในช่วงเช้า อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ธันวาคมเป็นต้นไป คาดว่าตอนบนของไทยจะได้รับอิทธิพลจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก อุณหภูมิจะลดลง โดยจะมีอากาศเย็นจนถึงหนาวโดยเฉพาะยอดดอยและยอดภูจะมีอากาศหนาวจนถึงหนาวจัดอาจมีน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นได้ พี่น้องบริเวณภาคใต้ปริมาณฝนเริ่มลดน้อยลง เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดอ่อนกำลังลง ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ธันวาคมเป็นต้นไปค่ะ อัปเดตสภาพอากาศในช่วงเช้าวันนี้ค่ะ บริเวณภาคเหนือยังมีอากาศเย็นจนถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด องศาเซลเซียส ตั้งแต่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านแพร่ ลำพูนลำปาง ส่วนอุตรดิตถ์พิษณุโลก ตาก สุโขทัย พิจิตร เพชรบูรณ์ กำแพงเพชร อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นสบาย ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา และชัยภูมิ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ส สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ บริเวณภาคกลาง อากาศเย็น วันนี้อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคกลางเริ่มมีอุณหภูมิสูงขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้ากันเลยค่ะ อบอุ่นตั้งแต่ช่วงเช้า รวมทั้งภาคตะวันออก อุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันนี้ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคใต้ อากาศเย็นจากลมพัด เนื่องจากภาคใต้มีทะเลทั้งสองฝั่ง จึงทำให้อากาศเย็นสบาย อุณหภูมิต่ำสุดช่วงเช้าประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนภาคใต้ตอนล่างอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส เนื่องจากลมพัดแรงวันนี้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือยังคงพัดปกคลุมบริเวณภาคใต้ตอนล่างค่ะ วันที่ สิบเก้า ธันวาคมเป็นต้นไปมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนจะเริ่มอ่อนกำลังลง แต่มีปัจจัยสำคัญที่ทำให้มีอากาศหนาวเย็นจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก คือลมระดับบนที่นำพาความหนาวเย็นจากเทือกเขาหิมาลัยแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณตอนบนของไทย จึงทำให้มีอากาศเย็นในระยะนี้ค่ะวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม อุณหภูมิเริ่มสูงขึ้น และมวลอากาศเย็นจะอ่อนกำลังลง อาจเกิดฝนฟ้าคะนองขึ้นอีกครั้ง หลังจากนั้นในช่วงปลายเดือนธันวาคมจนถึงต้นเดือนมกราคม อุณหภูมิของประเทศไทยจะเริ่มอบอุ่นขึ้นค่ะ เนื่องจากมีการก่อตัวของพายุบริเวณทะเลอันดามัน ใกล้กับหมู่เกาะนิโคบาร์ จะทำให้ปริมาณฝนที่เกิดขึ้นลดน้อยลงเพราะพายุจะเหนี่ยวนำเอาความชื้นไปเลี้ยงพายุทั้งหมด บริเวณภาคใต้ฝนจะลดลงตั้งแต่ประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมจนถึง หนึ่ง มกราคม ฝนบริเวณภาคใต้จะกลับมาตกอีกครั้ง ตั้งแต่ประมาณวันที่ สิบแปด ไปจนถึง ยี่สิบห้า ธันวาคมเป็นฝนเล็กน้อย ส่วนใหญ่จะเป็นภาคใต้ตอนล่าง เพราะมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดกำลังค่อนข้างอ่อน เช้าวันนี้โมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ฝนสะสม คาดว่าจะมีฝนเกิดขึ้นตั้งแต่ ห้า นาฬิกาบริเวณภาคเหนือจากแนวปะทะอากาศคลื่นกระแสลมปะทะกับมวลอากาศเย็น จังหวัดเชียงรายจะมีฝนตกในช่วงเช้าวันนี้ประมาณ ห้า นาฬิกาถึง เจ็ด นาฬิกาที่อำเภอเชียงแสน เชียงของ เวียงแก่น ขุนตาล พญาเมงราย อำเภอป่าแดด เวียงชัย เวียงเชียงรุ้ง ดอยหลวง อำเภอเทิง อำเภอพาน อำเภอเมืองเชียงราย แม่จัน แม่ฟ้าหลวง และแม่สายค่ะ ส่วนจังหวัดเชียงใหม่จะมีฝนที่ชัยปราการ เชียงดาว อำเภอพร้าว จังหวัดพะเยาจะมีฝนที่อำเภอจุน อำเภอปง อำเภอดอกคำใต้ อำเภอเชียงม่วน จังหวัดน่านจะมีฝนตอนบนของจังหวัดน่าน อาจมีฝนตกหนักที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ ทุ่งช้าง และสองแคว จังหวัดลำปางมีฝนปรอยในช่วงเช้าประมาณ ห้านาฬิกาที่อำเภอเถิน อำเภอแม่พริก จังหวัดตาก อำเภอเมืองตาก อำเภอวังเจ้า จังหวัดสุโขทัย อำเภอสวรรคโลก ทุ่งเสลี่ยม จังหวัดอุตรดิตถ์ อำเภอพิชัย พิษณุโลกจะมีฝนเล็กน้อยที่บางระกำ กำแพงเพชรจะมีฝนที่พรานกระต่าย ลานกระบือ ไทรงาม พิจิตรจะมีฝนเล็กน้อยที่วชิระบารมีและสามงาม เช้าวันนี้มีฝนเกิดขึ้นบริเวณภาคเหนือจากแนวปะทะอากาศส่วนภาคใต้ ช่วงเช้าจะมีฝนได้เล็กน้อยตามแนวชายฝั่งได้แก่จังหวัดนราธิวาส ปัตตานี นครศรีธรรมราช สิชล อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช ชะอวด เชียรใหญ่ หัวไทร จุฬาภรณ์ ร่อนพิบูล จังหวัดสงขลา ระโนด กระแสสินสทิงพระ จะนะ นาหม่อม จังหวัดปัตตานีช่วงเช้ามีฝนเล็กน้อย ที่อำเภอเมืองปัตตานี ปานาเระ มายอ สายบุรี จังหวัดนราธิวาส อำเภอเมือง ยี่งอ ตากใบ สุไหงโกลก สุไหงปาดี อำเภอสุขิริน อำเภอแว้ง ส่วนจังหวัดยะลานั้นมีฝนได้เพียงเล็กน้อยที่รือเสาะค่ะ ฝนสะสมในเช้าวันนี้เกิดขึ้นที่ภาคเหนือและภาคใต้ เข้าสู่ช่วงบ่ายจนถึงค่ำจะเหลือเพียงฝนภาคใต้เท่านั้นค่ะ เริ่มมีฝนปรอยเกิดขึ้นที่จังหวัดชุมพร อำเภอเมือง หลังสวน ท่าชนะ สุราษฎร์ธานี อำเภอพนม พระแสง เวียงสะ บ้านนาเดิม เคียนซา จังหวัดนครศรีธรรมราช ทุ่งใหญ่ ทุ่งสง บางขัน ชะอวด เชียรใหญ่ อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดพังงา กระปง ท้ายเหมือง อำเภอเมืองพังงา ทับปุด จังหวัดกระบี่ ปลายพญาอ่าวลึก เขาพนม อำเภอเมืองกระบี่ คลองท่อม จังหวัดตรัง อำเภอกันตัง จังหวัดพัทลุง ตะโหมด เขาชัยสน อำเภอเมืองพัทลุง จังหวัดสงขลา ช่วงเย็นจนถึงค่ำ จะมีฝนที่สะบ้าย้อย นาทวี เทพา เป็นฝนเล็กน้อยค่ะ ส่วนนราธิวาสจะมีฝนเกิดขึ้นเล็กน้อย ที่สุไหงโกลก สุไหงปาดี สุขิริน ศรีสาคร จังหวัดยะลา มีโอกาสเกิดฝนในช่วงเย็นจนถึงค่ำที่อำเภอเมืองยะลา ยะหา กาบัง กรงปีนัง บันนังสตา อำเภอรามัน อำเภอเมืองยะลา ฝนจะตกไปจนถึงประมาณ สิบเก้านาฬิกาบริเวณภาคใต้ แต่เป็นฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางจะไม่หนักมากนักค่ะ มวลอากาศเย็นกำลังอ่อนจนถึงปานกลางยังคงแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยในช่วงนี้ ประกอบกับคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกได้เคลื่อนลงมาปกคลุมประเทศไทยด้วย วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมจะมีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน อุณหภูมิอาจอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นจนถึงหนาว แต่ลมจะพัดกำลังค่อนข้างอ่อน คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกยังคงเคลื่อนผ่านบริเวณประเทศไทย ช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมภาคใต้จะเริ่มมีสัญญาณฝนเกิดขึ้นในช่วงบ่ายจนถึงค่ำ วันที่ ยี่สิบหก จะมีฝนตั้งแต่สุราษฎร์ธานีจนถึงนราธิวาส ยี่สิบเจ็ด ยังมีฝนเกิดขึ้นบริเวณภาคใต้ ส่วนวันที่ สิบแปด จะเหลือฝนเล็กน้อยที่สุราษฎร์ธานี พังงา กระบี่ นครศรีธรรมราช ภูเก็ต ตรัง พัทลุง ยี่สิบเก้า ธันวาคมเป็นต้นไปจนถึงต้นเดือนมกราคม อากาศจะอบอุ่นขึ้น อุณหภูมิจะสูงขึ้นในช่วงกลางวัน เนื่องจากมีความชื้นที่ได้จากพายุที่มีการก่อตัว ความกดอากาศต่ำจากความร้อนเคลื่อนมาปกคลุมจนถึงภาคใต้ตอนบน ช่วงวันที่ สามสิบ ธันวาคมจนถึงต้นเดือนมกราคมนั้น อากาศจะอบอุ่นขึ้น หนาวน้อยลงค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าว วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ